ตอนดินเพื่อนใหม่ใกล้ตัว
เกิ้ล ทำไมของเขาสีเข้มกว่าเกิ้ลอ่ะ
ใช่ แล้วทำไม อันที่วิกเตอร์เอามาจากหลังบ้านวิกเตอร์กับของเราทำไมมันไม่เหมือนกันอะ
ไม่รู้
แล้วอันนี้ก็มีรากต้นไม้ด้วย
มันเป็นสีดำๆ แต่ของเกิ้ลเหมือนเป็นทราย
ใช่ ใช่ วิกเตอร์ แล้วถ้าเราใส่ดินผิดชนิดมันจะตายไหมอะ
ถ้าเราทำต้นกระบองเพชรอันนี้ตายอ่ะสงสัยเราจะโดนครูดุแน่เลยอ่ะ
โอ้ยเราทำยังไงดีอะ
หรือว่าเราจะรีบปลูกก่อนที่มันจะตาย
งั้นใส่ปุ๋ยคอกดีไหม
แต่เราไม่มีปุ๋ยนะ
ไปซื้อสิ
แล้วเรามีเงินเท่าไหร่อ่ะ
1 บาท
บาทเดียวเอง
แต่ถ้าเราปลูกตอนนี้เราก็ไม่รู้จะใช้ดินอันไหน
หรือว่าเราจะไปถามดร.ชิดกัน
งั้นเราไปถามดร.คิดกันไป
ไป
ต้นกระบองเพชรไป โอ้ระวังหล่นนะ
ต้นตอความคิดในวันนี้แล้วเด็กๆคิดว่าดินที่เหมาะสมสำหรับเพาะปลูกต้นกระบองเพชรควรเป็นดินที่มีลักษณะยังไงกันนะ
อืม ดินมันลดหายไปไหนนะ
สวัสดีครับด็อกเตอร์
สวัสดีค่ะด็อกเตอร์
สวัสดีครับ มีอะไรกันเด็ก
มีสิครับ เราต้องดูแลต้นกระบองเพชรอันนี้ครับ
นี่ค่ะ
ๆเหมือนด็อกเตอร์เลย
ค่ะ
ตอนนี้ด็อกเตอร์ก็กำลังปลูกเจ้าต้นไม้ที่เป็นต้นอ่อนอยู่
ต้นอ่อน
ว่าแต่เมื่อกี้เด็กๆบอกว่าปลูกต้นไม้เหรอ
ค่ะ
ต้นอะไรล่ะครับ
ต้นกระบองเพชรครับ
ต้นกระบองเพชรค่ะ
เอ้าแล้วทำไมต้องเป็นต้นกระบองเพชรนี่ด้วยอะ
แหลมมาก ก็ตอนนั้นนะคะครูมอบการงานอาชีพให้เราค่ะไปปลูกต้นกระบองเพชรให้มันเจริญเติบโต
คือคุณครูที่โรงเรียนใช่ไหม
ค่ะทีนี้กระถางมันแตกอะค่ะด็อกเตอร์
พวกเราทำมาแตกเอง
ใช่ค่ะ
เราไม่รู้ว่าต้องใช้ดินอะไรปลูกอะ
สีก็ต่างกันด้วยค่ะ
ดินนี้ก็ดินอะไรก็ไม่รู้
อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้
ดินดำๆด้วย
ไหนไหนด็อกเตอร์ขอดูสิขอดูทั้งสองดินสิแต่เด็กๆก็ยังไม่รู้จักเกี่ยวกับดินใช่ไหม
หยาบชะมัดเลย นี่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้มีรากด้วย
งั้น ด็อกเตอร์นึกอะไรออกแล้วเดี๋ยวด็อกเตอร์มานะ
ค่ะ
ด็อกเตอร์ก็มาพร้อมกับดินอีกหนึ่งชนิด ตอนนี้เรามีดินทั้งหมดกี่ชนิดแล้วครับ
3 ชนิดค่ะ
3 ชนิดครับ
ตอนนี้เรามีดินทั้งหมด3ชนิดใช่ไหมแล้วอย่างนี้เรา จะสังเกตพวกมันเนี่ยด้วยประสาทสัมผัส ว่าแต่มีใครรู้มั่งว่าประสาทสัมผัสมันคืออะไร
จัดครับ จัด
สัมผัส
สัมผัสว่ามันขรุขระยา
ขรุขระหรือหยาบหรือว่าเละหรือว่าแข็ง
ใช่ มันคือการสัมผัส
หรือว่าเรียบ
ค่ะ
ใช่
แล้วนอกจากการสัมผัส มันมีอะไรอีกหน้าที่เป็นประสาทสัมผัสในร่างกายของเรา
ตาหูจมูกปาก
แล้วก็สัมผัส
ค่ะ
ตาหูจมูกปากสัมผัสใช่ไหมครับ
ปาก
ใช่ครับ
ตานี่คือเราใช้ในการ
ดูว่ามันเป็นสีอะไร
มองเห็นครับ
ถูกต้อง แล้วหูล่ะครับ
หู
เอาไว้ฟังเสียง
ไว้ฟังเสียงว่ามันมีเสียงอะไรในนี้
ก็คือหูเราใช้ฟังเสียงสิ่งต่างๆนะ
ใช่
แล้วจมูกล่ะ
จมูกก็ไว้ใช้ดม
ดมครับ
โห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 
เมื่อด็อกเตอร์กลิ่นเหม็นมาก
เหรอ
ใช่เหม็นมาก
อาบน้ำแล้วนะ
ยังเหม็นอยู่เลย
นอกจากจมูกแล้วมีปาก ปากนี่ใช้ทำอะไรครับ
ปากเอาไว้พูดเอาไว้กินค่ะใช่
แล้วปากกับประสาทสัมผัสเนี่ย ปากใช้หน้าที่อะไรครับ ที่เป็นประสาทสัมผัส
กินครับ
กินค่ะ
เกือบถูกแล้วเด็กๆปากเนี่ยความจริงเนี่ยต้องบอกว่าใช้ลิ้นในการชิมรสชาตินะ และนอกจากใช้ลิ้นในการชิมรสแล้วเนี่ยยังมีการสัมผัสที่เด็กได้บอกไปนั่นก็คือเราสัมผัสสิ่งต่างๆ ก็เรียกว่าประสาทสัมผัสมีทั้งหมด 5 แบบด้วยกัน ว่าแต่เรามีดินทั้งหมด 3 ชนิดแล้วดร.ก็มีนี่เลย กับตารางการสังเกตนะลักษณะต่างๆของดิน โดยที่มีดินทั้งหมด 3 ประเภท แต่หยุดก่อน เด็กๆรู้หรือเปล่าว่าถ้าเราจะสังเกตดินเหล่านี้เนี่ยเราต้องใช้ประสาทสัมผัสอะไรบ้าง
จมูก
จมูก
ตา
สัมผัส
จมูก
สัมผัส
สัมผัส
โอ้โห ขออีกรอบนึงได้ไหมอ่ะ
ตาจมูกสัมผัส
ตาจมูกสัมผัส
โอ้โห ขออีกรอบนึงสิ
ตาจมูกสัมผัส
ตาจมูกสัมผัส
<laughs> โอเคด็อกเตอร์เข้าใจแล้ว มีตา มีจมูก
จมูกสัมผัสเย่
มีสัมผัสถูกต้องเลย เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าด็อกเตอร์ขอดิน จากเด็กๆก่อน ด็อกเตอร์จะได้ไปเตรียมของนะ ส่วนเด็กๆเขียนชื่อของตัวเองลงในตารางการสังเกตเลยตอนนี้เลย
ตอนนี้เหรอคะ ชื่อผู้สำรวจชื่อเล่นหรือชื่อจริง
ใช่ เด็กๆ ทีนี้เราก็มีดินทั้งหมด 3 ชนิดแล้วนะ นี่ก็ถึงตาที่นักวิทยาศาสตร์จิ๋วคนไหนเนาะที่อยากจะไปสำรวจตรงนั้นบ้าง
ผมก่อนเลย
หนูค่ะ
อ่ะ จัดการเลยครับ เด็กๆอย่าลืมนะ ในการทดลองต่างๆ เหล่านี้เราจะต้องเขียนผลจากการสังเกตที่เราเห็นจริงๆ ที่สำคัญคือห้ามคาดเดาหรือว่าห้ามเดาไปเองนะ โอเคไหม
น้ำตาลออก จมูก ค่อนข้างเหม็น
จับแล้วมันเป็นขุยขุย หรือเปล่า
โอ้ยไม่กล้าจับเลยอะ
ใครเสร็จแล้วกลับมา อย่าลืมหยิบปากกามาด้วย ไหนใครจะเป็นคนรายงานผลให้ดร.ฟังก่อน
ได้ครับ ดินที่หนึ่งเนี่ยเรื่องตาเรามองแล้วเห็นสีน้ำตาลอ่อนๆ พอเราดมแล้วก็เหม็นๆนิดนึง
เหม็นเหม็นใช่ไหม
เวลาสัมผัสก็จะหยาบมือแล้วก็ไม่ติดมือดินที่สอง สีดำ จมูกหอมๆครับสัมผัสแล้วนุ่ม แล้วก็ไม่ติดมือดินชนิดที่สามเป็น สีเทาอ่อนๆเหม็น แล้วก็ ติดมือครับ
ดินที่หนึ่งก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนค่ะแล้วก็เหม็นด้วยแล้วก็หยาบค่ะดินที่สองสัมผัสแล้วนุ่มแล้วมันก็จะไม่ติดมือแต่มันจะเป็นติดมือสีดำแล้วก็หอมดินที่สามเป็นดินสีเทาเป็นก้อนรวมกันนะคะแล้วก็เหม็นแล้วก็เหนียวด้วยค่ะ
ไหนดร.ขอดูตารางการสังเกตหน่อยสิของทั้งสองคนดินชนิดที่หนึ่งเนี่ยนะเด็กๆก็สังเกตว่ามีสีน้ำตาลอ่อนเหมือนกันใช่ไหมพอดมกลิ่นก็รู้สึกว่าเหม็นพอใช้ประสาทสัมผัสจับรู้สึกว่ามันหยาบใช่ไหมครับผมมันติดมือมันดูหยาบๆใช่ไหมดินเนี้ยมีชื่อว่าดินทรายนั่นเอง
หยาบค่ะ อ๋อดินทรายที่มันเหมือนทรายใช่ไหมคะ
ใช่ดินชนิดที่สองเนี่ยเป็นสีดำพอใช้จมูกดมเด็กๆบอกว่าหอมเหรอ
เป็นดำ มันก็หอมค่ะ
โอเคแล้วก็พอสัมผัสนุ่มไม่ติดมือแล้วก็เป็นก้อนดินชนิดนี้นะมีชื่อว่านี่เลย
ดินร่วน
ดินร่วนนั่นเองครับและดินชนิดที่สาม
อันนี้เรารู้อยู่แล้วเป็นดินเหนียวครับเพราะว่าเราสัมผัสไปแล้วมันก็เหนียวอยู่แล้ว
มันเหนียวอะค่ะ
เก่งมากเลยดินชนิดที่3ชื่อว่าดินเหนียวถูกต้องแล้วครับมันจะเป็นสีเทาอ่อนๆเป็นก้อนรวมกันแล้วพอเด็กๆใช้จมูกดมเด็กๆ
ครับ
มันก็
มันเหม็นใช่ไหมครับพอเด็กๆได้สัมผัสหรือว่าใช้นิ้วจิ้มจิ้มมันเห็นไหมครับเขียนว่าติดมือแล้วก็เหนียวใช่ไหมมันจึงมีชื่อว่าดินเหนียวนั่นเองเพราะฉะนั้นนะด็อกเตอร์ก็ต้องพูดให้เด็กๆฟังแบบนี้ว่าดินบนโลกของเราเนี่ยจำแนกได้ออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆมันก็คือ ดินที่1คือดินทราย
ดินทรายดินที่สอง
ดินที่2คือดินร่วนและดินที่3ที่มันเหนียวๆเรียกว่า
ดินเหนียว
ดินเหนียวนั่นเองถูกต้อง
แล้วดินเกิดจากอะไรคะ
ดินก็เกิดจากการที่หินเนี่ยเกิดการผุพังและก็เกิดการกร่อนตามธรรมชาติเมื่อเวลาผ่านไปนานๆมันอาจจะเกิดการกัดกร่อนก็ได้ผ่านแรงน้ำหรือว่าแรงลมและที่สำคัญนะหินที่เกิดจากกระบวนการเหล่านี้เนี่ยเมื่อรวมกับฮิวมัสก็จะกลายเป็นดินนั่นเอง
แล้วฮิวมัสคืออะไรครับ
ฮิวมัสคืออะไรเป็นคำถามที่ดีมากเพราะฮิวมัสเนี่ยก็คือซากพืชซากสัตว์ที่เกิดการตายแล้วมันก็เน่าเปื่อยทับถมผุพังไปเรื่อยๆแล้วก็มารวมกับดิน
แล้วทำไม
แล้วทำไมดินทรายถึงไม่มีรากอะคะ
ดินทรายกับดินเหนียว
เป็นเพราะว่า เจ้าดินทรายเนี่ยอาจจะมีฮิวมัสในปริมาณน้อยๆแต่อย่าลืมนะว่าดินเราเนี่ย
จนทำให้เราไม่เห็นหรอก
ใช่จึงทำให้เรามองไม่เห็นนั่นเองดินทุกชนิดเนี่ยมีฮิวมัสหมดนั่นแหละเพราะฮิวมัสก็คือซากพืชซากสัตว์นั่นเด็กๆที่เกิดการตายแล้วก็ผุพังทับถมกันเป็นเวลานานๆนั่นเอง
ครับ
ก็จะรวมกลายเป็นดินเอาเป็นว่าดร.จะพูดให้ฟังก่อนแล้วกันนะว่าไอ้ส่วนประกอบของดินเนี่ยมันมีทั้งหมด4ส่วนใหญ่ๆนั่นเอง
ว้าว
ส่วนที่1เนี่ยมันก็คือหินหรือว่าแร่ธาตุต่างๆที่เกิดการสลายตัว2ก็คือฮิวมัสนะเด็กๆฮิวมัสก็คือซากพืชซากสัตว์ที่เกิดการสลายตัวไป3ก็คือน้ำและส่วนที่4ก็คืออากาศนั่นเองแล้วทีนี้เด็กๆลองบอกดร.สิ เด็กๆคิดว่าเจ้าดินทรายดินร่วนดินเหนียวเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอะมันเป็นเพราะอะไร
เหลวๆนุ่มๆแล้วก็เหนียวๆอะครับแล้วก็สีด้วยครับ
แล้วก็สีด้วยค่ะ
แล้วก็
ก็
แตกต่างอันเรื่องฮิวมัสอันนี้ฮิวมัสน้อยอันนี้ฮิวมัสปานกลางอันนี้
มันเยอะ
ฮิวมัสเยอะ
เด็กๆก็จะมองว่าสีสันภายนอกแล้วก็ฮิวมัสที่เด็กๆอ่ะได้เรียนรู้กันไปเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ความเหลวเหนียวนุ่มครับค่ะ
เอาเป็นว่ามันก็โอเคนะ มันก็ถือว่าถูกต้อง
การสัมผัสด้วยค่ะ
ในความคิดของเด็กๆถูกต้องแล้วที่ดิน3ชนิดมันแตกต่างกันเนี่ยนะก็เป็นเพราะว่าส่วนประกอบที่ดร.อธิบายไปเมื่อกี้เนี่ย4อย่างมันมีสัดส่วนที่แตกต่างกันมันจึงจำแนกออกได้เป็น3ประเภทก็คือดินทรายดินร่วน
แป๊บหนึ่งครับ
แล้วก็ดินเหนียว
ไอ้ที่แตกต่างกันเนี่ย
ว่าไงครับ
มันหมายความว่าอะไรแตกต่างกันนะครับ
หมายถึงว่าสัดส่วนส่วนประกอบของดินไม่ว่าจะเป็นดินแร่ธาตุนะรวมถึงฮิวมัสน้ำหรืออากาศมันมีความมากน้อยมีสัดส่วนที่แตกต่างกันมันจึงทำให้เราเนี่ยจำแนกได้ออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆนั่นเอง
ใช่ครับ ครับ
แล้วดินทุกชนิดก็มีส่วนประกอบครบทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วถ้าไม่อย่างนั้นนะก็จะไม่รวมเป็นดินได้
ทีนี้เราก็ได้รู้จักกับดินที่อยู่รอบๆตัวเราแล้วว่าสามารถแบ่งออกได้3ชนิดใหญ่ๆก็คือดินทรายดินร่วนและดินเหนียวโดยดินก็จะมีส่วนประกอบหลักๆ4อย่างตามที่ดร.คิดได้บอกไปก็คือหินฮิวมัสน้ำและอากาศนั่นเอง
เรากลับมาที่ต้นกระบองเพชรดีกว่านะ เด็กๆคิดว่า ดินเนี่ยมันมีความสำคัญต่อพืชยังไง
มีครับ
ใช้ปลูกต้นไม้ค่ะ
ใช้ปลูกต้นไม้
ใช้ปลูกต้นไม้เหรอถูกต้องแล้วยังไงอีก
แล้วดินอันนึงเนี่ยสามารถปลูกต้นไม้ได้หลายแบบแล้วแต่เราจะเลือกค่ะ
นอกจากใช้ปลูกต้นไม้แล้วดินยังมีประโยชน์อะไรต่อพืชอีกไหม เอาเป็นว่าดินเนี่ยนะถือว่ามีความสำคัญต่อพืชอย่างมากเลยแหละเพราะว่าดินจะช่วยในการยึดรากกับลำต้นให้ตั้งชูอยู่ได้ และที่สำคัญนอกจากนี้นะดินก็ยังคงเป็นแหล่งอาหารให้พืชเจริญเติบโตถึงกลายเป็นต้นไม้ใหญ่อย่างที่เด็กๆบอก
แล้วก็ทำให้เราตกลงด้วยครับใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
นอกจากนั้นยังมีดินที่เกิดจากการสลายตัวของสารหรือหินภูเขาไฟ เราเรียกว่าดินภูเขาไฟ ได้แก่พื้นที่บริเวณจังหวัดตากของเขตอำเภออุ้มผาง ที่ราบลุ่มน้ำแควน้อย เขตอำเภอสังขละบุรี อำเภอทองผาภูมิ อำเภอไทรโยค และบริเวณแก่งกระจานเป็นต้น ซึ่งดินบริเวณรอบภูเขาไฟจะมีความสมบูรณ์มากเหมาะแก่การเพาะปลูก
ด็อกเตอร์ได้เตรียมของเรียบร้อยแล้ว ซึ่งการทดลองนี้เนี่ยนะ มันคือการทดลองที่มีชื่อว่า สมบัติของดินนั่นเอง
ครับ
โม
ว่าแต่เด็กๆพร้อมจะทดลองหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พอแล้วครับ
ถ้างั้นด็อกเตอร์ก็ขอแนะนำเจ้าอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะ ที่อยู่ข้างหน้าเด็กๆ อย่างแรกก็คือนี่เลยผ้าขาวบาง ด็อกเตอร์ก็เอามาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมเท่าๆกัน หรือว่าในการทดลองเนี้ยบางคนอาจจะใช้กระดาษทิชชู่มา
ใช้ได้เหรอคะ
ซ้อนๆกันได้เหมือนกัน แต่จะเอาไปทำอะไรต้องรอดูก่อนนะ และนี่เลย
แก้วน้ำแย่ได้
แก้วน้ำอันนี้นะ เป็นแก้วน้ำที่จะมา
ตัดเอาไว้
เราเอามาคว่ำกันแล้วก็ตัด อันนี้แก้วน้ำตวงแล้วด็อกเตอร์ก็ขีดปากกาไว้
ว่าให้ประมาณนี้
เพื่อที่จะ
ใช่
ให้เท่าอัน
ใช่ครับผม แล้วก็อันนี้ก็คือ
ขวดน้ำ
ขวดน้ำที่ด็อกเตอร์ตัด และนอกจากนี้เนี่ยนะก็ยังคงมีช้อนที่จะเป็นช้อนไว้สำหรับตักดินทั้ง3ประเภทนะ แล้วก็มีหนังยางด้วยว่าแต่จะเอามาทำอะไร
เอามามัดผมครับ <laughs>
เอามามัดผมเหรอ <laughs> ถ้างั้นเรามาดูดีกว่านะว่าดร.จะทำอะไร เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยดีกว่าครับ
เย่จะได้ทำแล้ว
ในการทดลองเนี่ยนะ เราเนี่ยจะจัดเตรียมอุปกรณ์ก่อน นั่นก็คือจัดเตรียมกลวยสำหรับในการที่จะนำมากรองเจ้าดินนั่นเอง ก็คือนำผ้าขาวบางทำแบบนี้พร้อมกัน3อัน แบบนี้ เรียบร้อยแล้วพอเราทำแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็ใช้หนังยางในการมัดเลย
หนังยาง
นี่แบบนี้ เมื่อเราทำเจ้าตัวกรองที่เราเนี่ยนำผ้าขาวบางมามัดกับกลวยที่เราตัดไว้ได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ เราก็นำมาตั้งไว้ข้างบนนี้ แบบนี้เราก็จะได้ภาชนะที่ใช้ในการทดลองแล้วนะถ้างั้นอย่างแรกนะ เรามาทดลองที่ดินทรายกันก่อนดีกว่า ที่สำคัญนะ ปริมาณดินนะก็ต้องมีปริมาณ1ช้อนเท่ากันเท่านั้น นี่คือปริมาณดินที่ด็อกเตอร์ใส่ไป1ช้อนโต๊ะ ด็อกเตอร์ก็จะทำการตวงน้ำนะครับ และด็อกเตอร์เนี่ยก็จะทำการเทน้ำลงไป
ผมขอเทได้ไหม
โอ้
เป็นยังไงบ้างครับ
มีสีน้ำตาลอ่อน
สีน้ำตาล
มีสีน้ำตาลอ่อนๆ
แล้วก็มีฟองเต็มไปเลย
อ๋อมีฟองด้วย ระหว่างที่รอนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปทำดินชนิดที่2กันก่อนดีกว่า
ทำดินร่วน
เริ่มจากด็อกเตอร์ก็ตักดินร่วน1ช้อนโต๊ะก่อนนะ ต่อมาแล้วก็มาทำการตวงน้ำกัน
มาเด็กๆเราลองมาสังเกตอันนี้ดูซิว่ามันเป็นยังไงมั่ง
โอ
ไหนวิเค้ราะห์สิ
ตรงนี้มันก็ข้างบนน้ำมันก็จะเป็นดินที่มันยังไม่ละลาย
ครับผมแล้วก็ชั้นดินข้างบนเป็นยังไงมั่ง
ชั้นดินข้างบนก็จะมีเศษดินติดอยู่เต็มเลยค่ะ
แล้ววิกเตอร์ล่ะครับ
มันจะหยดน้อยกว่าดินทราย
หยดน้อยกว่าดินทรายแล้วมีอะไรอีกครับ
แล้วก็ปริมาณน้ำน้อยกว่า
มองไม่เห็นดินตรงนี้เลยอะค่ะ
มันมืดไปหมดเลย
เพราะว่ามันลอยขึ้นข้างบนหมดแล้ว
แล้วดินก็เป็นสีดำด้วย
ใช่ ตรงนี้ค่ะเป็นสีเทาเลย
เป็นสีเทาขาวๆเลยใช่ไหม
ค่ะ
โอเคถ้างั้นเราก็มาทดลองดินชนิดที่3กันต่อเลยนะ ได้แก่ดินเหนียว
โอ้ตักยากจังเลย
เหนียวสุดๆอย่างกับปั้นดินน้ำมันเลยครับ
วิกเตอร์เทดิน
เหมือนกับปั้นดินน้ำมัน
ด็อกเตอร์เทดิน
อุ้ย
ไม่ไหลเลยเหรอครับ
เป็นยังไงบ้างเด็กๆเดี๋ยวด็อกเตอร์วางดินเหนียวที่เราใส่น้ำไปแล้วตรงนี้ก่อนแล้วกันเด็กๆคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับเนี่ยอยู่ชั้นดินเนี่ย
ไม่เห็นมีอะไรเลยค่ะ
ไม่มีน้ำลงมาเลยเหรอ
ไม่มี มันก็อยู่อย่างเงี้ยแหละครับ
อยู่อย่างนี้ธรรมดาที่มัน
แล้วเด็กๆคิดว่าทำไมมันถึงไม่มีน้ำลงมาล่ะ
เพราะว่าดินเหนียวมันเหนียวน้ำเลยซึมผ่านไม่ได้
เพราะว่ามันเหนียวครับ มันปิดรูไปหมดเลยครับ
มัน
โอ้
มีช่องระบายน้ำไม่แทบไม่มีเลยค่ะ
มันแทบไม่มีช่องระบายน้ำ
สักหยดก็ยังหยดไม่ได้เลยครับ
ใช่
<laughs> แล้วนอกจากนี้ล่ะมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
ดินร่วนยังดีกว่าเลย
น้ำ ก็จะเป็นสีขุ่นค่ะ
น้ำเป็นสีขุ่นแล้วชั้นของน้ำมันเป็นยังไงมั่ง
ชั้นของน้ำมันก็อยู่อย่างเงี้ยแหละครับมันก็อยู่ชั้นรองสุดท้ายอ่ะ
ค่ะ
มันก็เป็นสี
สรุปแล้วมันไม่มีน้ำไหลลงมาเลยเด็กๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวด็อกเตอร์ขีดเส้นปริมาณน้ำนะว่าแต่ละชนิดอยู่ตรงไหน
ใช่ครับ
อย่างอันนี้นั่นก็คือดินทราย
อันนี้ยังไม่หมดเลยนะคะ
เต็มเลยครับ
อยู่ตรงนี้ครับ ดินรั่วปริมาณน้ำอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูดินเหนียวกันบ้างดีกว่านั่นคือดินชนิดที่3 ไม่มีน้ำเลยเนาะ
โอ้ไม่ไหล ไม่ไหลสักหยด
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกเราจะทำหกกันซะก่อนด็อกเตอร์ก็ยกเจ้ากลวยออกก่อนดีกว่าเนาะเพื่อที่จะนำน้ำเนี่ยเทกลับมาที่ภาชนะที่ใช้ในการตวง
ต้องเขียนตรงไหน
เพราะว่าเราสรุปได้แล้วเนาะว่ามันไม่มีปริมาณน้ำที่ไหลลงมาเลยโอเคไหม
ขนาดเทน้ำดินเหนียวยังไม่หลดเลย
ถูกต้องแล้วครับทั้งหมดนี้นะครับที่เราทดลองเนี่ยเรียกว่าการทดลองเกี่ยวกับสมบัติของดินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเด็กๆพอจะเดาไหมครับว่าสมบัติของดินที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร
คือสิ่งที่ดินทรายอุ้มน้ำได้น้อย ดินร่วนอุ้มน้ำได้ปานกลางดินเหนียวอุ้มน้ำได้เยอะที่สุดเลย
อุ้มน้ำไม่ได้เลย
แล้วเกิ้ลล่ะคิดว่าสมบัติของดินที่ว่านี้มันคืออะไร
ก็ดินทรายอุ้มน้ำไม่ได้เลยดินร่วนอุ้มน้ำได้ปานกลางดินเหนียวอุ้มน้ำได้มากเลย
ถ้างั้นด็อกเตอร์เฉลยดีกว่าไอ้สมบัติของดินที่ว่าเนี่ยมันคือการอุ้มน้ำของดินนั่นเองเด็กๆได้พูดออกมาทั้งสองคนเลยถูกต้องแล้ว
ว่าจะเยอะได้ปานกลางหรือได้น้อย
แล้ววิกเตอร์กับเกิ้ลคิดว่า เจ้าการอุ้มน้ำของดินเนี่ย มันแตกต่างกันยังไงในดินแต่ละประเภทแล้วมันเกิดจากอะไรครับ
แล้วจะได้กันก่อนเลย
มันเกิดจากอะไรการอุ้มน้ำของดินเนี่ย
เนื้อดินค่ะแล้วก็ช่องว่างระหว่าง
ใกล้เคียง
เนื้อดินค่ะ
วิกเตอร์ล่ะถึงตาเราละ
อย่าแย่งตอบ
<laughs> ตอบ
แหม
นะ
เลย
ตอบไม่ได้ใช่ไหมล่ะถึงให้เกิลอ่ะ
อุตส่าห์ให้ตอบไปแล้ว ตอบได้ครับ
โอเคลองตอบดิ
ทรายเนี่ยอุ้มน้ำไม่ดีเพราะว่าทรายเนี่ยเป็นเหลวๆคล้ายๆน้ำมันจะเป็นสักๆที่เราทำแค่นี้ปล่อยมันก็หล่นแล้ว
นักศึกษา
แล้วดินร่วนล่ะครับ
ส่วนดินร่วนก็เป็นปานกลางครับเราปล่อยนิดนึงมันก็ออก
แล้วดินเหนียวล่ะ
ส่วนดินเหนียวเนี่ยแตะไว้ตรงนี้ก็ไม่หล่นเลยครับ
อ๋อนั่นก็เป็นเพราะว่าสัดส่วนของส่วนประกอบของดินที่แตกต่างกันต่างหากนะครับถึงทำให้การอุ้มน้ำของดินทั้ง3ประเภทเนี่ยมันแตกต่างกันนั่นเองทางงานด็อกเตอร์ก็สรุปเกี่ยวกับการอุ้มน้ำของดินทั้ง3ประเภทอย่างนี้ดีกว่า ว่าอย่างดินทรายเนี่ยนะครับมีการอุ้มน้ำที่ไม่ดีเลย
ไม่ดีเลยแย่ปรับปรุง
ไม่ ควรปรับปรุงครับ
<laughs> ที่ควรปรับปรุงก็เพราะว่าน้ำมันไหลในปริมาณที่มากใช่ไหมล่ะแล้วก็รวดเร็วด้วยต่อมาดินร่วนเนี่ยก็มีการอุ้มน้ำปาน
ปานกลางครับ
ปานกลาง
กลางเพราะว่ามันก็มีน้ำไหลลงมา เรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมครับและที่สำคัญก็คือมันไหลในทีละน้อยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต่อมาคือ
อันนี้ดีเยี่ยมเลยค่ะ
ดินเหนียวนั่นเอง
เยี่ยมเลยครับ
เห็นหน้าเด็กๆแล้วแสดงว่าเด็กๆมีการเรียนรู้
ยกนิ้วให้เลย
แต่ทรายเนี่ยวุด
จริงๆด้วย ซึ่งสมบัติการอุ้มน้ำของดินเนี่ยนะถือว่ามีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืชและก็ต้นไม้ทั้งโลกเลยนะเด็กๆเพราะว่าต้นไม้หรือพืชเนี่ยนะจะดูดซึมน้ำจากรากใช่ไหมถ้าเกิดสมมติว่าดินที่ใช้เนี่ยมีคุณสมบัติการอุ้มน้ำที่ดีต้นไม้ก็จะสามารถดูดซึมแร่ธาตุและสารอาหารต่างๆผ่านทางรากเนี่ย ดูดซึมได้เยอะมาก
งั้นดินที่เหมาะกับการปลูกพืชและปลูกต้นไม้ก็คือดินเหนียว
หรือดิน
หรือดินร่วนนี่เอง
ถือว่าถูกต้องนะเด็กๆแต่ว่าดินทรายก็ปลูกต้นไม้ได้เหมือนกันนะ
จะปลูกได้อย่างเดียว
ปลูกต้นกระบองเพชรเหรอคะ
กระบองเพชร
ปลูกต้นกระบองเพชรถูกต้องแล้วครับเพราะที่เด็กๆเนี่ยได้มีคำถามกับด็อกเตอร์ตั้งแต่ตอนแรกเลยเนี่ยว่าเจ้าต้นกระบองเพชรอ่ะต้องใช้ดินชนิดไหนเด็กๆก็รู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าคำตอบก็คือ
ค่ะ
ดินทราย
ดินทราย
คำตอบคือดินทรายนั่นเอง
ผมรู้แล้วครับถ้าดินทรายไหลน้ำมาเยอะตรงนี้เหมือนเป็นต้นกระบองเพชรแสดงว่าต้นกระบองเพชร ทุกต้นเนี่ยก็ต้อง ไม่ต้องการน้ำสิครับ
เก่งมากๆเลยครับต้นกระบองเพชรก็เป็นต้นไม้ที่ไม่ค่อยต้องการน้ำเท่าไหร่
แล้วมันไม่ตายเหรอคะ
มันไม่ตายเหรอก็ต้องดูว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะเจริญเติบโตได้ที่ไหนเอาเป็นว่าดร.ก็มีอีกหนึ่งคำถามก็คือเราจะเจอเจ้าต้นกระบองเพชรนี้ที่ไหนนะ
ทะเลทรายค่ะ
ที่อะไรครับ
ทะเลทราย
แต่ ไปทะเลทรายนี่
ร้อนมากเลยค่ะไปแป๊บเดียวก็เป็นลมแล้ว
ร้อนมาก ไม่รู้กี่องศาเป็นหมื่นๆองศาเลยก็ได้ครับ
โอ้โห
ล้านล้านองศาเผารถได้เลยค่ะ
ร้อนกว่าประเทศไทยอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เอาเป็นว่าเราอะนะก็จะรู้ได้ว่าเจ้าต้นกระบองเพชรเนี่ยเป็นพืชพันธุ์ที่เจริญเติบโตได้ดีในเขตร้อนอย่างเช่นทะเลทรายและที่สำคัญเนี่ยมันก็เป็นพืชที่ไม่ต้องการน้ำเท่าไหร่ จึงเหมาะแก่การปลูกที่ดินทรายนั่นเอง
แล้วเดี๋ยวด็อกเตอร์คิดทำให้กระถางมันเนี่ยให้มันต่อกันเหมือนเดิม
ได้เลยครับได้เอาเป็นว่าก่อนที่ดรจะไปหากระถางให้กับเจ้าต้นกระบองเพชรต้นนี้เนี่ยนะเรามาสรุปเกี่ยวกับสิ่งที่เราเรียนรู้ในวันนี้กันดีกว่า ไหนลองมาทบทวนเกี่ยวกับลักษณะของดินแล้วก็คุณสมบัติในการอุ้มน้ำของดินทั้ง3ประเภทสิ
เหมือนเราสัมภาษณ์ดินเหนียวว่ามันเหนียวขนาด
ค่ะ
อือหือ
ไหนแผ่นที่เป็นกระดาษนะครับแล้วก็ให้เราจด
อือหือต้องมีไมค์ในการสัมภาษณ์ไหมเนี่ย
ไม่ต้องครับ
โอเคและดิน
นี่ค่ะ
แล้วก็
ร่วนล่ะ
เราก็สัมผัสมันแล้วก็มองสีอะไรแล้วก็ดมว่าเหม็นหรือหอม
แต่หอมค่ะ
หอมครับดินร่วน
และดินทรายล่ะครับ
หอมครับ ดินทรายเหม็น
ดินทรายเหม็นมากเหม็นสาบเลยค่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยใช่ไหมถ้างั้นเอาเป็นว่าด็อกเตอร์ก็จะอธิบายให้เด็กๆฟังนะเริ่มจากดินทรายก่อนละกัน
เหม็นมาก
ค่ะ
ดินทรายเนี่ยสังเกตได้ว่ามันมีส่วนประกอบของทรายอยู่มากเนื้อมันจึงหยาบ
ครับ
ที่สำคัญเนี่ยมันมีฮิวมัสอยู่น้อยนะเด็กๆแล้วก็มีสมบัติการอุ้มน้ำที่เป็นไงไม่ดีเลยเพราะว่าน้ำมันไหลลงมาทั้งหมดเลยใช่ไหมครับมันจึงระบายน้ำแล้วก็ระบายอากาศได้ดีต่อมาคือดินร่วนดินร่วนเนี่ยมีเนื้อดินที่ละเอียดมีฮิวมัสอยู่มากมีฮิวมัสอยู่มากแสดงว่ามันเนี่ยเหมาะแก่การเพาะปลูกด้วย
ครับ
มันมีการอุ้มน้ำที่ปานกลางนะครับเด็กๆและที่สำคัญอ่ะมันก็มีการระบายน้ำแล้วก็ระบายอากาศเนี่ย ก็ถือได้ว่าปานกลางเช่นเดียวกันต่อมาเนี่ยนะคือเจ้าดินนี้นั่นคือดินอะไร
ดิน
ดินเหนียว
เหนียว
ถูกต้อง
อุ้มน้ำได้ดีมาก
อุ้มน้ำได้เยี่ยมเลยยก
สุดยอดเลย
ดินเหนียวเนี่ยนะสังเกตได้เลยนะครับว่าเนื้อดินเนี่ยมันเป็นเนื้อดินที่ละเอียดมากๆเลย
แล้วแทบไม่ต้องปรับปรุงเลย
ใช่ครับแล้วมันก็มีแร่อาหารแล้วก็มีสารอาหารเนี่ยที่มากเลยแหละ
ใช่
เหมือนคนเรียนเก่งอะครับ
ใช่เลยครับเพราะฉะนั้นนะมันจึงมีสมบัติในการอุ้มน้ำอ่ะที่ดีมากๆแล้วมันก็มีการระบายน้ำแล้วก็ระบายอากาศเนี่ย
ครับ
ที่ไม่ดีเลยนี่เพราะฉะนั้นวันนี้ดร.ก็ให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของดินและที่สำคัญก็ได้รู้จักสมบัติการอุ้มน้ำนั่นเองนะครับเด็กๆทีนี้เราก็พร้อมจะไปเปลี่ยนกระถาง
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วครับ
แล้วรู้หรือยังว่ามันต้องใช้ดินอะไร
ดินทรายค่ะ
ดินทรายครับ
เพราะฉะนั้นเรามาเปลี่ยนกระถางกันดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ดินแต่ละชนิดก็จะมีสีสันเป็นของตัวเอง เช่น สีดำ สีน้ำตาลเข้ม สีน้ำตาลอ่อน หรือสีแดง โดยเราสามารถนำดินที่มีสีเหล่านี้มาผสมละลายกับน้ำ และกาวในปริมาณที่พอดี ซึ่งเราสามารถนำมาใช้วาดรูประบายสีได้ด้วย คิดต่อยอดในวันนี้ เราสามารถนำดินมาสร้างบ้านได้ ซึ่งทำได้2แบบก็คือ 1. การนำดินมาหล่อเป็นก้อนแล้วนำไปสร้างบ้าน และอีกแบบหนึ่งก็คือการอัดดินลงไปเป็นชั้นๆ อย่างเช่นที่หมู่บ้านถูโหล ตั้งอยู่ที่อำเภอย่งติงมณฑลฟูเจียน ประเทศจีน ซึ่งทางยูเนสโกได้ประกาศให้เป็นมรดกโลกด้วย โดยบ้านดินของหมู่บ้านถูโหลได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกมีทั้งสิ้น 46 หลัง บ้านดินถูโหลถือเป็นสัญลักษณ์แห่งภูมิปัญญาของชาวจีนแคะหรือเคอเจียนที่สืบทอดวัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่น ลักษณะโครงสร้างบ้านของถูโหล ภายในเป็นไม้สานพอกทับด้วยดินเหนียว ลักษณะทั่วไปของบ้านจะมีรูปทรงเป็นเลขาคณิตที่แปลกตา ทั้งทรงกลม สี่เหลี่ยม บริเวณตรงกลางจะเปิดโล่ง มีโครงสร้างอาคารที่สลับซับซ้อน มีจำนวนห้อง 100-200 ห้อง